โอ้ห่านนี่ขายดีขนาดเลย อันนี้บ่โอ้ย อันนี้เป็นมีนี่ เออเอาเขาเข้าใจ ทำไม่เนี่ยให้ผมทำ เขาตา สบายดี สบายดีโอ้ดูขายดีเนาะ ขายดีขายดีอันนี้ไม่ยัง ปลาโถหอมกลุ่มๆปลาโถ
ไล่แตกไล่แตก
สามัคคีกันพร้อมเพียงพอดีมันจังแม่นสามัคคีกันทุกด้านคนผ่านพ่อเพิ่นกะย่อม เอามาอีกแล้วเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องตาศิลามาเลาะแล้ว <laughs> ยังแพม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 มาถือกล่องมาเลาะเลยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าในใดก็ตามพี่น้องสุขสบายดีทุกทุกภาคส่วนเด้อพี่น้องเด้อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาน้อยใหญ่ก็แล้วแต่ งานนี่ถือว่าเป็นงาน มหากฐินเนาะแต่ศิลาเราเอิ้นได้นี่เออหรือว่างานกฐินเนาะ ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปแล้วแต่การโปรโมทของตาศิลายังบ่ทันได้เสร็จสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ ลอยคอกันเบิ่งบาดนี้ <laughs> เอ้ยสิมีหยังแหน่เพิ่นว่าเอออันนี้มีตำบักหุ่งเด้อนี่ห่านเย็นหลีพุ่นละทางตะเวนออกพุ่นละอันเพิ่นตั้งอยู่กับทิศทางของเพิ่นเนาะทางย่างเข้ามาตั้งแต่พุ่นละอ่าทางเส้นทางใหญ่เข้ามาบ้านอยู่พุ่นละเด้อพี่น้องเด้อทางทิศตะเวนออกอ่าทางขวามือเพิ่นว่า อ่าทิศตะเวนออกกกสะท้อนใหญ่เก้าเก้าเพิ่นว่า โอ้ <laughs> มีเลขเก้าเนาะอันนี้ก็โรงทานเก่าจีเนาะ โอ้หลายคู่หลายคนพี่น้องโอ้ยแต่ศิลาก็เอาภาพเอาหยังนำบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเออยังบ่ทันได้ภาพได้หยังก็ดีบางเทื่อเราก็สิไปบ่ทันเพราะว่าเราไปบ่อนนั่นบ่อนนี่เราก็อยากเอาไปโปรโมทให้อยู่แต่บางเทื่อก็เราไปบ่ทันเนาะขายเบิดก่อนเพิ่นว่า <laughs> มันขายดีเนาะขายดีแท้ๆวัดป่าปฐมวนารามนั่นเนาะ อันนี้ก็คือกันน่ะฮ้านของเพิ่นนี่ก็ดี โอ้ยเอานำจนบ่ไหวเพิ่นว่าเออสาวอยู่วับวับอยู่เพิ่นว่าซำสาวใหญ่ <laughs> อ่าในใดก็ตามแต่ศิลาก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยหลังจากงานสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วที่มาฝากมาฝังให้แก่ตั้งเจ้าภาพเจ้าศรัทธาอยู่ไกลอยู่ไกลบ่อนน้อยบ่อนใหญ่เพิ่นว่าเออบ่อนใดก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้อก็มีแต่แต่คำนี่ล่ะมาฝากให้ เอ่อฉะนั้นก็ขอให้ทุกทุกท่านนี่จงประสบแต่ความสุขความเจริญค้าได้ขายมานทำงานก็ค้าขายเนาะทำธุรกิจอันใดก็ให้เจริญรุ่งเรืองเด้อพี่น้องเด้อเป็นพนักงานทหารตำรวจนักบวชนักศึกษาแม่ค้าชาวขายกับเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะพี่น้องขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังปังเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยจังแม่นเนาะแต่ศิลาแล้วมาเห็นเนี่ยป้าบ่แม่นธรรมดาพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่นี่ก็เห็นซ้ำนี่แหละเออเห็นชุดนี้แหละพี่น้องเอ้ยโพดว่าโฮงท่านก็บักหลายๆเออความสมานสามัคคีก็บ่แม่นธรรมดาได้พี่น้อง ไปทางนั้นก็เอิ้นใจไปทางนี้ก็เอิ้นใจโอ้ขอบอกขอบใจเด้ออ่าทางหน่วย เอฟ สอง เอฟ ซี ของตาศิลาก็ดีอ่าขอให้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีเบิดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่ามาฮอดนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสบายดีพี่น้อง พักผ่อนก่อนมื้อนี้บ๊ายบายแอง <laughs>